ไง อรุณสวัสดิ์ ตื่นแล้วเหรอ ไม่ต้องตกใจนะ ตอนนี้เรากำลังบินอยู่เหนือน่านน้ำประเทศจีน ซึ่งนี่ห่างไกลจากประเทศไทย 2,800 ไมล์เลยล่ะ เธอลืมเรื่องที่คิดจะหนีกลับไปได้เลย โอ้ ขอโทษนะที่ทำตาเธอบวมน่ะ ฉันเป็นคนต่อยเองล่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะทำงั้นหรอก แต่เธอเล่นจะเทฉันตอนขึ้นเครื่องนี่นา ฉันก็แค่อยากให้เราไปเที่ยวด้วยกันบ้างน่ะ เที่ยวตอนมีแรงสนุกกว่ากันเยอะเลยนะ เยี่ยมไปเลย ขอบคุณที่เข้าใจนะ เธอพร้อมไหม ถ้างั้นก็จับให้แน่นๆแล้วกระโดดตามลงมาเลย นี่มันสนุกสุดเหวี่ยงไปเลยล่ะ โห ปีนี้หิมะมาเร็วกว่าที่คิดแฮะ กางร่มเร็ว เราพร้อมจะลงจอดแล้ว จ้าดัน ยินดีต้อนรับสู่มหานครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน สุดยอดมหานครที่ความเจริญไม่เคยหยุดนิ่ง และเศรษฐกิจที่ไม่เคยหลับใหล ที่นี่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นเต็มไปหมดเลยล่ะ เธอจะต้องชอบที่นี่แน่ ดูนั่นสิ หอไข่มุก จุดชมวิวที่สูงที่สุดในทวีปเอเชีย นี่เธอรู้หรือเปล่า ที่นี่เคยเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ที่โด่งดังในอดีตด้วยล่ะ เจ๋งสุดๆไปเลยนะ โอ้ เกือบลืมแน่ะ ฉันมีของจะให้ด้วยล่ะ
慢慢来，慢慢来。
ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันนะ ไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะมาได้ไกลถึงขนาดนี้ เพราะกำลังใจที่เธอให้มา มันทำให้ฉันใจฟูสุดๆไปเลยล่ะ แถมยังเป็นพลังให้ฉันกล้าออกไปทำสิ่งใหม่ๆ โอ้ ที่นี่หนาวจะตายอยู่แล้ว เข้าที่พักกันดีกว่านะ แค่เราข้ามสะพานนี้ไป เดินตรงอีก 800 เมตร เลี้ยวขวาที่มุมตึก แล้วขึ้นบันไดไปอีก 50 ขั้น ที่นี่น่ะ ก่อนที่จะมาเป็นนครเซี่ยงไฮ้ที่น่าหลงใหล มันก็เคยมีอดีตที่น่าเจ็บปวดอยู่เหมือนกันนะ หลังจากการแพ้สงคราม ชาวเมืองก็ต้องทนทุกข์ทรมานจากการแสวงหาผลประโยชน์ของชาติตะวันตก ซึ่งมันยาวนานถึง 109 ปีเลยล่ะ กว่าพวกเขาจะได้รับอิสรภาพและถูกสถาปนาเป็นสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างในปัจจุบันนี้น่ะ ก๊อกก๊อกก๊อก มีใครอยู่ไหมเอ่ย จำนี่ไว้ด้วยล่ะ ทางออกฉุกเฉิน เผื่อเราจำเป็นต้องใช้มัน นี่ผ้าเช็ดตัวแบบกระดาษใช้แล้วทิ้งน่ะ อีโค่สุดๆไปเลยนะ อู้ เมนูนี้น่ากินชะมัด
这一锅汤得多新鲜呀！哎呀，看到那个全都是油脂。
แต่ฉันมีสิ่งที่ดีกว่านี้นะ ทาดา อาหารมื้อดึกสไตล์ชาวเซี่ยงไฮ้ เฮ้ย ฉันไม่ได้แถนะ แต่นี่มันตี 3แล้ว หิวมื้อดึกมันก็ช่วยไม่ได้อะนะ ลองกินดูก่อน รสชาติอร่อยจนต้องมีติดบ้านเลยล่ะ เติมน้ำเดือด 100 องศา โอ้โอ น้ำไม่พอแฮะ แต่ก็ฟีลมาม่าแห้งแหละ กินได้กินได้ รอสัก3นาทีนะ ความมหัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นตรงหน้านี้แล้ว โอ้ ใจเย็น ฉันว่าท้องเธอร้องดังไปทั่วเซี่ยงไฮ้แล้วล่ะ หอมฉุยไปเลยใช่ไหม ถ้วยนี้เป็นของเธอ สัญญาสัญญา พรุ่งนี้จะพาไปกินเสี่ยวหลงเปามันปู หวังว่าเธอจะไม่แอบกินในฝันก่อนฉันนะ อิทาดาคิมัส เสี่ยวหลงเปา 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 ฉันคือเสี่ยวหลงเปา ฉันนั้นหอม ฉันนั้นเด้ง ฉันนั้นหนุบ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  เสี่ยวหลงเปา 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 ฉันคือเสี่ยวหลงเปา